สวัสดี FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีข้าวนะคะ มีขนม มีมะม่วง มีน้ำนะคะ แล้วก็วันนี้มีแกงพะโล้ค่ะ วันนี้ป้าแมวใส่บาตรนะคะ แม่ป้าแมวก็ใส่บาตรไปแล้ว นี่ป้าแมวใส่นิมนต์พระมาอีก8รูปหรือ9รูปนะคะกำลังเดินมานะนี่นะคะ มีเจ้าเมีย เจ้ากวักรอรับ บุญด้วยนะคะ แล้วก็มีเจ้ามารวยรอรับบุญด้วยนะคะ นี่นะ คะ พระภิกษุสงฆ์ก็กำลังเดินมาหาป้าแมวนะคะ ทั้งหมด9รูปนะคะ แล้วก็มีนาค ที่คนที่จะเป็นนาคอุปสมบทก็เดินมาด้วยเนาะ FC ทุกท่านโมทนาบุญกับป้าแมวนะคะ นี่นะคะพระก็เดินมาแล้วนะเดี๋ยวเราป้าแมวใส่บาตรก่อนนะคะนี่นะคะ พระก็ได้กลับ วัดแล้วนะคะ FC ขอบุญนี้ส่งถึงทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าแมวก็เอาบุญมาฝาก FC ทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นชายชนนะคะ ในกระถางชายชนเนี่ยมี2ต้นนะคะ กระถางนี้มี2ต้นเท่ากันนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถาง4นิ้วนะป้าแมวยังไม่ได้ไปอัพกระถางนะคะป้าแมวก็ขายให้ FC ราคา70 บาทนะคะ ชายชนเนาะมี2กระถางค่ะ ต่อมานี่นะคะ สวยๆทุกต้นเลยค่ะนี่นะคะ สวยทุกต้นเลยจ้ะ เห็นไหมคะป้ายสวยแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดอยู่4กระถางมาอีกแล้ว FC ดูสิ เห็นไหมคะเนี่ยเขาไปไหน ไปไหนเขาจะติดเหมือนป้าแมวเหมือนเป็นแม่เขาอะค่ะ เพราะว่า เขา ถูกทิ้งเนาะนี่นะคะเจ้ากวัก นี่ก็ลุกนี่ก็ลุก นี่นะคะทรัพย์เจริญค่ะ FC ทรัพย์เจริญนะคะ มีอยู่แค่4กระถางค่ะ ให้ไป70 บาทนะคะป้าแมวมีแค่นี้นะคะ FC ส่วนบอนอื่นๆ เดี๋ยวป้าแมวทำการคัดก่อนนะคะเนี่ยค่ะ มันเป็นลักษณะนี้ค่ะ มันยังไม่สวยเนาะอีกตัวนึงก็อยู่บนนู้นเลยค่ะ ค่ะ ก็ยังมีบอน ลูกไม้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูนิดนึงเนี่ยค่ะ FC ที่บอนที่เป็นหัวหัวที่ป้าแมวให้ FC ไปนะคะ FC ก็ เอาไปปลูกแบบนี้เลยนะคะเนี่ยป้าแมวก็ปลูกใส่กระถางแบบนี้ค่ะเขาก็จะแทง หลอดออกมาให้เราเนี่ยนะคะ ไม่ถึงอาทิตย์ค่ะเขาแทงหลอดมาแล้วนะคะนี่ป้าแมวก็ไว้แบบนี้เลยก็รดน้ำให้เขา ชุ่มหน่อยแต่ไม่ต้องรด อาทิตย์หนึ่งสัก2ครั้งนะคะ นี่ป้าแมวก็ทำแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเนาะนี่นะคะทำให้ FC ดูนะคะ ที่ป้าแมวเอาส่งหัวไปให้ FC จ้ะ อันนี้ชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะป้าแมวขายให้50 บาทนะคะ ค่ะ ส่วนลูกไม้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นฟอร์มกออย่างนี้นะคะ นี่นะ กระถางละ25 บาทค่ะ นะคะ มีอยู่4กระถางนะคะ ลูกไม้นะคะ เป็นฟอร์มกอนะคะ ค่ะ วันนี้ป้าแมว ทำบุญตักบาตรนะคะ ก็ขอบุญเนี้ยส่งถึง FC ทุกท่านนะคะ ที่มี จิตใจเมตตามาช่วยป้าแมวซื้อบอนสีนะคะ แล้วก็ยังเมตตาสงสารแม่ป้าแมวด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวมีบอนน้อยมากนะคะ ก็คิดถึง FC มี ข่าวคิดถึง FC ก็จะ โพสต์จะทำ YouTube อย่างเงี้ยค่ะหา FC บ่อยๆนะคะ แล้ววันนี้เดี๋ยวป้าแมวจะไปทำ YouTube บ้านป้าเขียวค่ะ เดี๋ยว FC ติดตามบ้านป้าเขียวได้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านค่ะ ขอบุญนี้ส่งถึงทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ อุดมสมบูรณ์ทุกประการนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า